การมันก็ค่อยหายปวดเข่าปวดหลังปวด มันก็หายหายดีมันก็ค่อยๆหายไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกหนูอยู่ที่บ้านของคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีบูนนะคะบำรุงกระดูกตัวนี้ไปทานนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะ จึงอยากที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในการทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้ามาลัยนะคะ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุหกสิบค่ะ
อายุหกสิบนะคะ ก่อนที่จะสั่งดีบูนมาทานเนี่ย คุณป้ามีอาการยังไงคะ ถึงได้สั่งตัวเนี้ยมาทาน
อาการปวดเข่าปวดหลังปวดมันเป็นเหน็บสะโพก
เป็นเหน็บตรงสะโพก เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาเป็นปีๆแล้วมันไม่ยอมหาย
ค่ะ แล้วได้ไปหาหมอไปอะไรไหมคะ
ไป ไปหาหมอมันก็ยังไม่หาย
ค่ะ ไปหาหมอก็ไม่หาย ค่ะ แล้วได้สั่งตัวดีบูนตัวนี้มาทานยังไงอะคะ สั่งเองหรือว่า
ลูกชายเขาสั่งมาให้ลองทานดู
ค่ะ ก็ทานไปประมาณกี่เม็ดนะคะ ถึงเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
พอทานไปประมาณเป็นเดือนนะคะ
ทานไปเป็นเดือนนี่รู้สึกอาการอะไรที่เริ่มดีขึ้น
การมันก็ค่อยหายปวดเข่าปวดหลังปวดมันก็หายหายดีมันก็ค่อยๆหายไป
ก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังยังปวดยังเมื่อยยัง
ยังปวดอยู่แต่มันต้องใช้เวลามันต้องกินไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาในการทานสักพักหนึ่งอะนะคะ กระดูกค่ะ อยากให้บอกกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าทานดีบูนแล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ใครมีอาการเหมือนเขาขอให้ลองซื้อตัวนี้มาทานดู
ค่ะ
เพราะทานแล้วมันจะค่อยๆดีไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาต้องใช้เวลาหน่อย
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คุณป้ามาลัยก็ยังกินต่อเนื่องค่ะ
ทานอยู่
กินต่อเนื่องเนาะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการนะคะอย่างกับคุณป้ามาลัยนะคะ ปวดเอวปวดเข่านะคะ หรือว่าปวดสะโพกเหน็บชานะคะ ก็อยากให้ลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีบูนตัวนี้นะคะ รับรองว่าช่วยได้เยอะเลยนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีบูนนะคะ กับลูกหนูได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม ค่ะ หรือเบอร์ ศูนย์ หก สี่ นะคะ ห้า สอง สี่ สี่ สอง ห้า ห้า นะคะ สั่งซื้อกับลูกหนูรับรองได้เลยค่ะว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ลูกหนูกับคุณป้ามาลัยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา